พี่อุบลต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อเลยจริงๆในฐานะนักพัฒนาอาวุโสพี่อุบลมีเรื่องราวมาแลกเปลี่ยนเยอะมาก แต่วันนี้อาจารย์ตุ้มขอเป็นประเด็นที่สนใจมากเพราะวันนี้คนที่เข้าฟังอยู่มาจากเครือข่ายเทศบาลอบต.หลายท่านนะคะ อยากฟังว่าเราไปกับเพื่อนไปขับเคลื่อนอปท.อย่างไร จนทำให้เขาสามารถพลิกบทบาทมาเสริมหนุนอาหารชุมชนด้วยอาหารที่ปลอดภัยและมั่นคงจากชุมชนได้เรียนเชิญพี่อุบลค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะพูดรูปธรรมเจาะจงไปที่ การขับเคลื่อนเพื่อผลักดัน อาหารปลอดภัยในไปที่ศูนย์เด็กกับท้องถิ่นกับอบต.นะว่าเราทำยังไง คือยโสธรเนี่ยมีมติสมัชชาสุขภาพจังหวัดเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยเรื่องความมั่นคงอาหารเนี่ยตั้งแต่ ปี 2560 นะครับ คือก่อนหน้านั้นเรามีการศึกษา อาหารในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดคือตลาดสดเทศบาลเนี่ย ในตลาดสดเทศบาลมีผู้ค้าส่งอาหารที่นี่10 ราย มีการนำเข้าอาหารมาในเมืองยโสธรเนี่ย วันละประมาณ90 ตัน อาหาร 90 ตันไม่ใช่จะกินกันในเขตเทศบาลนะครับ ก็คืออาหารที่ กระจายไปอำเภอต่างๆด้วย ก็คงจะบริโภคกัน ทั้งจังหวัดนั่นแหละครับ แล้วก็อาหารใน 90 ตันต่อวันเนี่ยก็มาจาก แหล่งผลิตเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่นะครับ ตลาดเจริญศรีอุบลราชธานี ตลาดพันลวีที่ร้อยเอ็ด ตลาดค้าส่งที่ขอนแก่น รวมถึงบางส่วนมาจากตลาดไทยด้วย จากข้อมูลสถานการณ์อาหารเวลานั้นเนี่ย ที่ไทยแพนศึกษาเนี่ยประมาณ1 ใน 3ของอาหารเนี่ยก็คือปนเปื้อนสารเคมีเกินค่ามาตรฐาน ถ้าเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสนั้นก็มีนักศึกษาอเมริกันมาเรียนกับเรานะฮะเราก็ให้นักศึกษาเนี่ยไปศึกษาเส้นทางอาหาร ไปศึกษาพริกที่ขายในตลาดยโสธรนี่ก็มาจากอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ก็แน่นอนก็นักศึกษาก็พบข้อมูลการปลูกพริกที่แบบ ใช้สารเคมี มหาศาลเนี่ยผมเรียกว่าใช้ระดับปางตาย ข้อมูลเหล่านั้นมันก็เข้ามาในพื้นที่ในเวทีของจังหวัด หลังจากนั้นเราก็ มี การขับเคลื่อนว่าประเด็นของ ความมั่นคงอาหารเนี่ยมันคงจะอาหารปลอดภัยเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่รูปธรรม แล้วศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมันเป็นพื้นที่อ่อนไหว เป็นพื้นที่อนาคตของสังคม ซึ่งเราน่าจะผลักดันให้มันเกิดอาหารปลอดภัย ปฏิบัติการเราทำอย่างนี้นะครับ เราเริ่มต้นอปทแรกคือตำบลโนนเปือยอำเภอกุดชุม เราเลือกตำบลโนนเปือยด้วย ความสัมพันธ์กับในคนทำงานกับเรื่องความพร้อมภายในพื้นที่นะครับ ความพร้อมเนี่ยผมหมายความว่า ท้องถิ่นก็คือฝ่ายอบต.กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เป็นเอกภาพมากในพื้นที่นี้ อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญว่าตำบลที่ทำได้ ผมยังไม่พบตำบลที่ระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่ไม่มีเอกภาพนี่ทำได้ไม่ผมยังไม่เห็นนะเห็นแต่ตำบลที่ระหว่าง อบต.กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นเอกภาพมากเป็นหนึ่งเดียวกันตำบลนี้ก็เช่นเดียวกัน เราเริ่มต้นด้วยการ ไปเปิดเวทีกับฝ่ายทีมบริหารของอบต.ให้ข้อมูลก็เป็นหลักๆก็เป็นข้อมูลจากไทยแพนนะครับ เป็นข้อมูลไทยแพนกับข้อมูล สถานการณ์เด็กของเขต10นะครับ เด็กในเขต10เนี่ย ยโสอุบลศรีสะเกษมุกดาหารอำนาจเจริญเนี่ย IQ เด็กป.1 ต่ำมากนะครับเขตนี้ยโสธรจำได้ประมาณ91เด็ก IQ ต่ำเนี่ย ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขอาจจะโทษไอโอดีนนะ แต่ว่าการอาหารปนเปื้อนสารเคมีเกษตรกระทรวงสาธารณสุขอาจจะมีข้อมูลเรื่องนี้น้อยไป ยังไม่รู้จักคลอไพริฟอส แต่พอได้รับข้อมูลก็ คนในพื้นที่ก็สนใจการปนเปื้อนอาหารที่ไม่ปลอดภัยมากขึ้น เพราะเราเริ่มต้นที่การทำเวทีกับ ทีมบริหารของอบต.หลังจากทีมบริหารไฟเขียว เราก็ทำอีกเวทีหนึ่งกับ ครูศูนย์เด็กและผู้ปกครอง ครูศูนย์เด็กกับผู้ปกครองเนี่ย ก็จะ ครูศูนย์เด็กแม่ครัวผู้ปกครอง เวทีนี้เนี่ยเราจะไปที่เมนูไปที่ความปลอดภัยอาหารไปที่เมนูของศูนย์เด็กละ เมนูที่ตะกายตามรสนิยมการบริโภคทางภาคกลางเช่นผัดเปรี้ยวหวาน อะไรเนี่ย ก็จะนำมาถกกันว่ามันใช่ไหม แล้วถ้าเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมาสร้างเมนูท้องถิ่น ก็ให้นักโภชนาการของโรงพยาบาล เอาความรู้ความเห็นมาว่า ในทางโภชนาการเนี่ยมันพอไหม มันในเวทีที่2เนี่ยก็จะไปที่เรื่อง วิพากษ์ต่อเมนูของศูนย์เด็ก แล้วโอกาสที่จะทำเมนูให้ปลอดภัย เวทีที่3เนี่ย เราทำเวิร์กช็อปกับ Key Actor ที่สำคัญเลยคือครูศูนย์เด็กกับแม่ครัว บางครั้งถ้าแม่ครัวเข้าใจเนี่ย เขาเปลี่ยนเองโดยไม่ได้ นายกอบต.อาจจะทั้งปีทั้งชาติไม่ได้ไปเยี่ยมศูนย์เด็กเลยก็มีแต่ว่า ถ้าแม่ครัวเข้าใจเขาก็เปลี่ยนเลยว่าเพราะว่าเขา อยากให้ลูกหลานได้อาหารปลอดภัยอยู่แล้ว พันเวทีที่3เนี่ยเราทำเวิร์กช็อป เรียกว่าทดลองเชื่อมโยงวัตถุดิบปลอดภัยในพื้นที่มาประกอบอาหารเป็นสร้างเมนูสำหรับเด็ก ในศูนย์ เรียกว่าจับมือทำเลย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง ครัวศูนย์เด็กกับพอดีในยโสธรมันมีกลุ่มผู้ผลิตอินทรีย์อยู่เยอะ ในตำบลโนนเปื่อยนี่ก็มี มีกลุ่มผู้ผลิตอินทรีย์มีตลาดนัดสีเขียวอยู่ในตำบล เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากนักที่ครัวศูนย์เด็กจะ เชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ผลิตอินทรีย์นะครับพอ ครูศูนย์เด็ก แม่ครัวตระหนัก ร่วมกันว่าเราจะต้องจัดอาหารปลอดภัยสำหรับลูกหลาน ก็โอเคว่าระบบนี้ก็เดินได้เลยนะครับ แต่ว่าบทเรียนสำคัญที่มันเกิดขึ้นได้นะครับผมประเด็นที่หนึ่งคือความเป็นเอกภาพระหว่าง ท้องถิ่นอบต.กับกำนันผู้ใหญ่บ้านอันที่หนึ่ง อันที่สองคือ มีคนเกาะติด จะมีเจ้าหน้าที่ในอบต.บางตำบลเป็นรองนายกบางตำบลเป็นรองปลัด บางตำบลเป็นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมก็มีนะครับ จะมีคนที่แบบอินกับข้อมูล ที่ได้ปะทะสังสรรค์หรือร่วมงานกับพวกเราแล้วคนคนนั้นจะเป็นข้อต่อที่สำคัญในการ เดินเรื่องนี้ไม่หยุด ก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ย งอกเงยขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราทำได้แล้วก็อาหารปลอดภัยในศูนย์เด็กก็ขยายไป ในหลายตำบลนะครับขยายไปตำบลหนองหมีขยายไปตำบล ปากเรือ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำได้ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงบทบาทอบต.ที่เราทำได้ก็คือ การจัดการสารเคมีนะ การจัดการสารเคมีในระดับตำบลเนี่ย มีกระบวนการที่ต่างจากเรื่องอาหารปลอดภัยอยู่ เนื่องจากว่าเราอยู่ในพื้นที่เนี่ย พวกผมเองก็ทำงานกับคุณอิฐมาเนาะ เรามีประสบการณ์เรื่องงานวิจัยท้องถิ่น ในการเคลื่อนเรื่องสารเคมีเนี่ยเราก็การควบคุมสารเคมีระดับพื้นที่เนี่ย เราเอาประสบการณ์ในการทำวิจัยกับสกวท้องถิ่นเนี่ยมาทำงานกับอบต.กับรพสต.ด้วยการสร้างทีมวิจัยระดับตำบลขึ้นมาก็คือองค์ประกอบหลักก็คืออสม.กับผอ.รพสต.นั่นเอง แล้วเราก็ทำการเก็บข้อมูล พฤติกรรมการใช้และผลกระทบสารเคมีทั้งตำบลตำบลโนนเปือยเนี่ยก็ทำเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้และผลกระทบเนี่ยทั้งตำบลเลย แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาสรุปรวบรวมแล้วไล่เปิดเวทีทีละหมู่บ้าน เปิดเวทีของการเก็บเรียกว่าใช้ข้อมูลพื้นที่รณรงค์ในพื้นที่ มันเป็นการรณรงค์ที่ทรงพลังมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะเราพบว่าประเด็นการควบคุมสารเคมีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยในตำบลโนนเปือยตำบลหนองหมีที่ผมไล่ชื่อมาเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีบทเรียนสำคัญอย่างนี้นะครับว่าอันแรกเนี่ยเหมือนกับเรื่องอาหารก็คือว่า เอกภาพของ ทั้งฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านและฝ่ายอบต.อันที่สองคือ ปัญหาเชิงประจักษ์ที่ชาวบ้านเห็นในพื้นที่ เนี่ยจะพบเห็นปัญหาแล้ว พบเห็นปัญหาที่คนมีบาดแผลจากไมยราบนิดหน่อยแล้วเจอ น้ำจากไร่อ้อยแล้วเป็นหนังเน่าอย่างเงี้ย ในพื้นที่เนี่ยมีประสบการณ์ ของการได้รับผลกระทบแล้ว มันทำให้มีความ ตระหนักอย่างรวดเร็ว แล้วทีมงานที่เข้ามาร่วมกันเนี่ย หลายคนก็มีประสบการณ์ในการ ไปรับจ้างฉีดพ่นสารเคมีในสวนปาล์มทางภาคใต้รับพ่นยับ ฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนผลไม้ที่สุราษฎร์ธานีมา แล้วคนที่ไปด้วยกันก็ทยอยตายไปเกือบหมดแล้วเหลือกันอยู่ 2-3 คนอะไรอย่างนี้ มันทำให้ประสบการณ์และข้อมูลจากไทยแพนเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีพลังมาก เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับที่ เราเชิญนักวิชาการที่รีวิวงานวิจัยพวกนี้มาอย่าง คอภัยรีฟอร์สหรืองานวิจัยของอาจารย์พรวิมลที่ การปนเปื้อนของสารเคมีใน รกเด็กใน เด็กแรกคลอดเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ มีพลังที่ทำให้คนจากพื้นที่เนี่ย ที่ได้รับข้อมูลแล้วเขาก็ไปคิดต่อ เขาไปใช้งบของเขาเองทำเวทีแล้วเชิญวิทยากรจากจังหวัดเนี่ยเข้าไปอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราทำได้นะครับ เพราะมันก็เกิด หลังจากที่เขามีข้อมูลเขาก็จะมี ขบวนการทำธรรมนูญตำบล ในกระบวนการธรรมนูญตำบลเนี่ยก็จะเอาเรื่องเนื้อหาพวกนี้เนี่ย เข้าไป ถกเถียงในชุมชนแล้วก็สร้างเป็นข้อตกลงเป็นกติกาออกมามันจึงเป็นธรรมนูญตำบลที่มาจากชีวิตของเขาน่ะเขาเห็นปัญหาแล้วเขาก็เลยตกลงกัน มีบางหมู่บ้านปรับหนักมากนะครับมีกับกฎเกณฑ์ว่าถ้าใครใช้ยาฆ่าหญ้าปรับ 30,000 พอดีมีคนต่างพื้นที่เข้ามาเช่าพื้นที่เขาก็ปรับไป 10,000 แล้วผู้เช่ารายนั้นก็ออกจากพื้นที่ไปเพราะว่า มองว่าถ้าปลูกอ้อยเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ามันได้ผลผลิตน้อยเขาก็ถอยจากพื้นที่ไป เพราะมันก็ ความจริงจังของการบังคับใช้ธรรมนูญเนี่ย มันเกิดจากคนในพื้นที่เนี่ยเห็นปัญหาแล้วตระหนักแล้วมันก็ ธรรมนูญตำบลเนี่ยไอ้ people consensus ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้พวกผู้นำเนี่ยมีหลังอิงว่าที่ฉันมาคุยกับคุณที่เชิญคุณมาคุยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงของตำบลเรา มันทำให้คนในพื้นที่ มีหลังอิงที่จะไปต่อรองกับ คนนอกพื้นที่ที่เข้ามาเช่าพื้นที่ปลูกอ้อยหรือคนที่สร้างปัญหาอันนี้คือผมคิดว่าเป็น ประเด็นสำคัญที่ทำให้การควบคุมจัดการสารเคมีในพื้นที่เนี่ย มันเป็นไปได้แล้วก็ มันก็เชื่อมโยงกับการส่งเสริมการผลิตอินทรีย์แล้วก็การเชื่อมโยงผลผลิตอินทรีย์กับ โรงเรียนและศูนย์เด็กนั่นเองครับ ผมจะพูดไว้แค่นี้ครับอาจารย์ขอบคุณครับ